ตอนนี้กำลังเอาบั้งไฟขึ้นฐานครับพี่น้อง บั้งต่อไป ตอนนี้กำลังบั้งไฟขึ้นฐานเนาะพี่น้องเนาะ
ครับก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับตอนนี้นะครับหมดเวลาในส่วนของการ ประกวดบั้งไฟขึ้นสูงนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง ทุกชุมชนได้ทราบนะครับ ตอนนี้ขอประกาศรางวัลเลยนะครับ เกินเวลานะครับอีกสองบั้งนะครับก็คือจุดเพื่อ ถวายนะครับบวงสรวงเท่านั้นนะครับเราจะไม่มีการชิงรางวัลนะครับสองบั้งสุดท้ายนะครับ ครับรถทะเบียนขอกอุบลเก้าหนึ่งห้าห้านะครับ ขอกอุบลใบโพพลิ้วไหวนะครับ แอดเทวดาสี่ร้อยสามสิบห้าวินาทีสี่ร้อยสามสิบห้า คะแนนนะครับ ที่สองนะครับทีมงานจากชุมชนหมู่ที่เก้านะครับซึ่งยอดบริจาคนั้นสามร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ ลำดับที่สามนะครับ มีอยู่สองบั้งนะครับซึ่งเป็นทีมงาน ชุมชนหมู่ที่ห้านะครับจอเจริญสุขนะครับ เออไม่ใช่นะครับชุมชนทั้งห้าชุมชนนะครับ โซนเหนือนะครับรวมทั้ง ทีมงานสอเทคเตอร์นะครับ น้องชุมชนตำบลธาตุทุกทุก หมู่เหล่านะครับทุกคนนะครับ โดยจะ
มันสีคำสำหรับพี่น้องเดินทางกลับบ้าน ทุกจุดทุกหม่องปลอดภัย ความปลอดภัยมาลำดับที่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตเด้อพ่อแม่ ขอทีมงานขึ้นสูงสูงลงไกลๆได้ปัจจัยเยอะๆขอทีมงานจงโชคดี สาม สองหนึ่งบาย
โอ้
ไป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 
ขึ้นดีเว้ย เพียงที่รีเลยพี่น้อง โอ้ขึ้นตรงแห้ง
แน่นอนครับ
บางดีตรงก็บางนี่โอ
ที่รี่เลย
้ แต่ไม่ได้เข้ารอบชิงครับพี่น้อง เพราะว่าเลย
แน่นอนจอเจริญสุข
จอเจริญสุขครับพี่น้อง
มองพี่ไอ้ของ
เลยเวลาครับพี่น้องเป็นเลยเวลา เลยเวลาเลยไม่ได้เข้าชิงครับพี่น้องโอ้ยพลาดแล้วพลาดเลยครับแต่ว่าขึ้นดีแห้ง
ลากไป
ขึ้นดีแห้งครับพี่น้อง ขึ้นดีขึ้นดี
พอโยกข้อโจดี
เดี๋ยวให้บั้งไฟบั้งนี้ลงก่อนเนาะเราก็มอบรางวัลนะครับ บั้งไฟบั้งนี้ก็บั้งหลังนี่บอมีการชิงรางวัล
ครับ
ตรงดิ่งเลยพี่น้องโอ
ครับขออ้นุญาตหนึ่งนาทีก็เรียนท่าน สมาชิกสภาจังหวัดท่าน คมกิจสรันวรัตนานะครับ ที่เคารพอย่างสูงยิ่งครับวันนี้ก็ขอได้รับเกียรติจากท่านมานั่งเป็นกำลังใจนะครับก็อยากจะมอบรางวัลให้กับทาง ผู้ที่ มี
ทีมงานจอเจริญสุขคือกันครับพี่น้อง
ทางกลุ่มควันตลอดครับ
เป็นทีมงานจอ
ตรงตรง
จอเจริญสุขคือกันเด้อนี่พี่น้องเฮา ขึ้นดีแห้งทั้งสองบังเลยพี่น้องเนาะ สุดยอดของลำโต
หมุนตักตีเป็นวงแคบแคบเบาเบา
เดือมแพ้แพ้พี่น้อง
จากทีมงานไวโฟพี่ไหวกันแล้วกันนะครับ
คุยครับ กลุ่มควันยักยักษ์เข้ามากลุ่มควันด้านล่างยักยักษ์นี่ ขาวแจ้งแจ้งเป็นพื้นๆนะครับ ขีดยาวๆแล้วนะ ขาวขีดจาง ข้างล่างจะเป็นดำจุดจุดสามสี่จุดจะมีขาวแจ้งลงมากระทบพอดี นะครับ ตามลงมา ตึง ยอดบริจาค สี่ร้อยห้าสิบบาท
โอ้ได้หลายเว้ย สี่ร้อยห้าสิบครับ